ลองไล่ดูครับไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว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  โอ้ มีตัวใหญ่ด้วยครับปลาอะไรตัวโอ้ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วพี่น้องพี่น้องดู โอ้แต่นี่ทมเถอะว่านี่ทมเถอะ ปลาซิวนาปลาซิวนา ปลาซิวนาพี่น้อง
คือพูดแล้วโง่มือแบบรอมือ
ดูครับน้ำท่วมเด้อพี่น้อง
บอกบังก็มันกรอ
มียออยู่อันเดียวครับมียออยู่อันเดียว
เฮ้อาศัยว่ามืออ่ะ บัง
นี่ไม่มีใครทำมาหากินนะครับมียออันหนึ่ง
เนี่ยอันนี้เวียนนี่อาทิตย์นึงเลยนอนนี่
แต่เขาปักเบ็ด
นี่ได้อยู่
นู่นเขาก็ปักเบ็ดราวอยู่ฝั่งในนู่นคนหนึ่ง นี่หนูแน่มือหมู โอ้พี่น้องโอ้โหนี่
เวียนบ้านตัวรอนี่เราเนี่ย
ดูแน่โอ้ขึ้นมาขึ้นมาปุ๊บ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 โอ้โห
นี่
โอ้โห พี่น้อง ยอมีแค่อันเดียวเองครับ เข้าให้ไหมเข้าให้ไหม ดูครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ มาแล้วครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยครับ
เอาจะเลือกมันได้
มาแล้วครับไม่หยุดไม่หย่อนเลยโอ้โห
อยู่ ตึงกับโง่
โอ้โห
เวียนเขาต้องเล่า
เอาพี่น้องเอา นี่ครับยกยอกันเอา ไล่ไปแล้วครับไล่ไปแล้ว เข้าไหมเข้าไหม ปึ๊บปึ๊บ <laughs> เดี๋ยว
ได้ตรอง
โอ้นี่
เล็ก
เข้าอยู่พี่น้อง นี่ครับ
ไอ้งอกข้าวสุดลูก
โอ้
ไงเออ
มันรอดครับมันรอด
เราจะได้ใช้มุ้ง
แต่ก็โอเคอยู่
ให้จำได้ที่แล้ว
รอบนึงได้ขนาดนี้ก็เยอะอยู่พี่น้อง
มือให้มือหมดเตี้ยกับครึ ให้จำได้ที่หรอได้ ทอก หมดเตี้ยกับครึ
ต้องรอไล่ครับ ต้องใช้บังเกอร์พี่น้อง ใช้บังเกอร์กั้นไว้
หมดเตี้ย นี่หมดเรียก
ให้น้ำมันเบาๆปลาขึ้นแล้วก็มารอ
แดน นี่ไงมีกระหมดเรียก
ดูครับตอนนี้ระดับน้ำก็ทรงๆอยู่พี่น้อง ปกตินะครับนู่นไปถ่ายอยู่กันทางล่างนู่น ตรง
โอ้ที่กระดอนเรา
สะพาน นี่มันไหลลาดยาวไปจนถึงที่ยกตะข่ายเขียวในป่าฝั่งนู้นเดียวเลยไปนู่นนี่ครับ
กระดอนเรา ตอนนี้
ไหลราดไปเลย รอบแรกก็ได้อยู่พี่น้องนี่คือรอบแรกที่ผมมาถึงนะครับ เดี๋ยวรอลุ้นอีกสักหน่อยหนึ่งก่อนพี่น้อง นู่นครับเขาลงเบ็ดราว เหยื่อไส้เดือนครับ ดักเอาปลาใหญ่เด้อพี่น้อง ปลาข้าวปลาอะไรพวกเนี้ย น้ำทรงๆครับ ดูพี่น้องถนนประมาณนี้เกือบมาแล้วครับปริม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  นู่นผมยังจอดรถไว้นู่นครับ สูงเอาเดี๋ยวรอลุ้นรอบต่อไปพี่น้อง ครับพี่น้องผมมาได้แป๊บเดียวครับมีลูกค้ามาแล้ว <laughs> นี่ถุงละอันนี้ถุงละเท่าไหร่20ใช่ไหม
20 บาท
เออพี่น้องได้ค่าขนมลูกแล้วครับ นี่แหละครับอาชีพช่วงน้ำท่วมพี่น้อง <laughs> นี่ผมชอบมากเลยดูก็ไม่มีใครมาแย่งด้วยวันนี้คนเดียวครับคนเดียว เนี่ยเดี๋ยวผมก็รอลุ้นอยู่ตรงนี้เลยพี่น้อง
นี่มาตอนเช้าเลย
แกขาย 2 รอบแล้วนะ
ตัวปลาซิวมันขึ้น
รอบเมื่อเช้าไปรอบหนึ่งอันนี้อีกรอบหนึ่งครับผม
ตีไปใช่ไหม
เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปพี่น้อง
แต่ว่าถ้าน้ำมันแรง
เดี๋ยวขึ้นมาเรื่อยๆครับ
มีคนขับรถอยู่แล้วเนาะ
นี่ครับ
คนขับรถ
กำลังศึกษาเรื่องยออยู่ครับว่าเขายกแบบไหน
ซื้อนั่นแหละก็ไปได้มายกปลาซิว
<laughs>
แล้วไปยึดใส่
เอา นี่พี่น้องน้ำหลากเยอะมากครับ ต้องทำบังเกอร์ เพราะว่า เราจะเอาปลาเล็กครับพี่น้อง ถ้าไม่มีบังเกอร์ ปลามันขึ้นมาน้ำตีกลับคืนครับปลาน้อย เอาละพี่น้องลูกค้าไปแล้วหมดแล้วล็อตเมื่อกี้ หมดแล้วล็อตเมื่อกี้เอาหูเริ่มขึ้นมาอีกแล้วครับหมูมาอีกแล้วพี่น้อง มาแล้วครับ เอามาแล้วครับ โอ้ยโอ้ยมีเอ้ยมีลูกปลาช่อนด้วยไอ้ยาไอ้ยาดูครับดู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  มาแล้วครับมาแล้วครับ โอ้ยวันนี้ไม่มีใครแย่งด้วยพี่น้อง สบายใจแล้วครับผม <laughs> ขาย2 รอบแล้วนะโอ้ พี่น้อง เห็นหรือเปล่าครับมาดูเห็นหรือเปล่าครับ โอ้ยดูครับดำเมี่ยมเลยครับ นะ นี่พี่น้องมันไปออยู่ตรงนู้นอ๋อ ออยู่ด้านหน้านู้นเลยอ่ะ อย่า นะครับ เก็บเงียบเงียบพี่น้องเก็บเงียบเงียบ ฟังเสียงน้ำไหลไป เดี๋ยวก็คงจะมีลูกค้ามาอีกครับเพราะตอนนี้แค่เพิ่งบ่าย 4 โมง นู่นครับพี่น้อง มีคนใส่เบ็ดราวนะครับคนใส่เบ็ดราวเหยื่อไส้เดือน ไส้เดือนยักษ์ <laughs> นี่ครับ หาอยู่หากินพี่น้อง ตาดาด้วยเฮ้ยนี่ ไอ้ยา เฮ้ย โอ้ดะดอก ดะประมาณเพลนี่ อ๋อ จะไล่ปลาแล้วครับเขาจะไล่ปลาแล้วครับไล่แล้วครับน้องเอา ไล่ปลาเข้าโยโอ้ยโอ้ เข้าเยอะเลยครับรอบนี้เยอะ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  แม่เจ้าเว้ย โอ้อันนี้ปลาซิวนาเด้อปลาซิวนาแล้วก็ปลาอันนี้โอ้พี่น้องอายา โอ้กินคนเดียวเลยครับเงียบเงียบ เมื่อกี้เขาซื้อไปแล้วรอบใหม่แล้วครับรอบใหม่แล้วครับ สบายใจเลยไม่มีใครแย่งพี่น้องแต่ละรอบครับนี่ได้แก้วหนึ่งพอดีแล้วมั้งนี่
แก้วหนึ่ง
ได้แก้วหนึ่งครับ20 บาทพี่น้องเมื่อกี้เนี่ยว้าว
มาตวงตูนหนึ่งแก้วหนึ่ง
มาลองตวงดูครับได้ไหม
แล้วรอบละ 20 บาท
โอ้เกินอ่ะ
เกิน
เกินอ่ะเอาพี่น้อง เอารอลุ้นกันต่อไปจักหน่อยนึงพี่น้อง อย่างนี้แหละได้บรรยากาศครับ คนเยอะก็จะสนุกไปอีกแบบหนึ่งคนเดียวก็สนุกอีกแบบหนึ่งครับสนุกแบบไม่มีใครแย่ง <laughs> ครับตอนน้ำน้อยก็
เรามีโดรนนี่
ตอนน้ำน้อยก็สนุกไปอีกแบบหนึ่งครับน้ำหลากเยอะมาก็สนุกอีกแบบหนึ่งเอ้า
เดี๋ยวจะไป
เดี๋ยวรอรอบต่อไปพี่น้อง รอเอากระโดดครับลองไล่ดูครับลองไล่ดูเอาลองไล่ดูครับไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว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  โอ้ มีตัวใหญ่ด้วยครับปลาอะไรตัวใหญ่ เอ้ยคนตัว
เนี่ยแต่คนประกวดคนกระอันอย่างเรา
โอ้ พี่น้องรอบนี้ครับไล่คนเดียวด้วยครับ เอ้ย นี่ยอสองชั้นครับ นี่พี่น้องถ้าเป็นแบบนี้ที่บ้านสีสมบูรณ์เมื่อเช้า ยกปลาซิวอ้าวเต็มเลยครับพอดีมันมีแต่ ตะข่ายมีแต่มุ้งกับแยงเลยมันยกไม่ทันปลาซิวอ้าว
มีแต่มุ้งเลย
รอบนี้ก็เกินหนึ่งแก้วเหมือนกันครับจะยกสองรอบเกือบ3 แก้วอ่ะเอ้า3 แก้ว60 บาท นี่ โอ้อ้าวพี่น้องดูตอนเทแล้วครับ
มาเทดะแก้วติด
ลองดูครับรอบนี้เหมือนเดิมไหม
มาแก้วเขาเจีย
เอออันนี้แก้วหนึ่งแก้วหนึ่ง
ฮะ
มาได้แล้ว2 แก้วครับ2 แก้วครึ่ง50 บาท
ไม่รู้ไอ้พงกันรูด
<laughs> เอานี่นะครับหากินแบบง่ายๆฮะ เห็นไหมครับลูกค้ามาอีกแล้วดิ <laughs> ยกคนเดียวเอาลูกค้ามาอีกแล้ว ซื้อไหมนี่ซื้อไหมนี่
มาใส่เหมือนกัน
อ๋อมาใส่เหมือนกันเดินถ้าว่าขาย
រឿងត្រី ធ្វើហើយណា
โอ้ อ๋อมาใส่เหมือนกันเนี่ยจะมายกเหมือนกัน เดี๋ยวลุ้นอีกสักรอบหนึ่งพี่น้องเย็นแล้วครับเย็นแล้ว มันดีครับมันดี พี่น้องรอบสุดท้ายครับก่อนกลับบ้านครับผม ยูฮู นี่ครับคนต่อไปครับมารอคิวยกยอแล้ว
ได้เรียนแล้ว
ใจเย็นนะดูครับอันนี้ยกเล่นๆนะนี่ ยกเล่นๆก่อนจะเก็บกลับบ้านนะโอ้ เดี๋ยวเปลี่ยนมือพี่น้อง
ที่บ้านกราแก้วที่เจได้ ป้าต้มรอรอนู่นกราแก้ว
นี่ครับคิวต่อไปมาแล้วครับไม่รู้เขาจะทำอะไรนะจะหว่านแหจะยกยอหรือจะปักเบ็ด
แก้วไว้กระมุนไปด้วย
เอา
ไอ้ปลารุมผมไว้ปลารุมนู่นรอ
นี่พี่น้องแต่ถ้ากลางคืนเงียบๆนะหว่านแหปลาน่าจะขึ้นอยู่ครับ นี่เหลือจากการขายนะครับ ได้กินเองครับ ไม่แน่ครับไปถึงบ้านอาจจะมีญาติขอ10 20 มัด
แต่วัน
ไม่ได้กินเองจ้ำเลยนี่
ทางนู้นมัน
นี่ครับเอา นี่ครับคิวต่อไปมาจอรอแล้วครับ เอาพี่น้องเตรียมตัวแล้วครับน่าจะอีกสักรอบนึง สุดท้ายท้ายสุดงูครับลูกรังมาเต็มเลยครับ
สุดยอดเลย
เอา
มีแต่กลัวเลย
พี่น้อง มีแต่กรวดอ้าวสุดท้ายท้ายสุดแล้วครับผม เย็นแล้วพี่น้องกลับแล้วครับ เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปเด้อมีอะไรตรงไหนให้ดูพี่น้อง อันนี้อยู่ที่ ฝายน้ำล้นลำน้ำชีสะพานหลวงปู่หงเช่นเดิมเด้อพี่น้อง อ้าว ตอนนี้ว่างนะครับ <laughs> เดี๋ยวจะมีคิวต่อไป รอติดตามคลิปต่อไปเด้อพี่น้อง